โอเคครับวันนี้เราอยู่กับ Free Fire Max นะครับผมมา solo rank 44 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมใครอยากเข้ากลุ่ม Discord ด้านล่างได้เลยนะครับผมมีลิงก์อยู่นะครับผมแล้วก็ถ้าลิงก์ใช้ไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ใหม่มาใส่ให้นะครับ โอเคไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอ้ทีมเรามี แพลตินัม3หมดเลยนะ น่าจะไหวอยู่นะเกมนี้ Free Fire เขาเพิ่ง re-rank มานะครับผมก็นะ M500 แล้วกันเกมนี้ นึกถึงวันวานกับการลากหัวแต่โดนหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่อง <laughs> โอเค พร้อมรบ นักสู้พร้อมรบละ เห็นเข้าไปเขาวิ่งมาตรงนั้น2ตัวนะ เขาวิ่งฉีกนี่เลย มีตัวหรือเปล่า เหมือนเขาจะวิ่งไปข้างบนนะ น่าจะใช่ เข้าไปข้างบนกันจริงๆด้วย ข้างบนเต็มเลยนะ เรียบร้อยครับ UFO 8 ริ้วไปแล้วเบอร์2ล่วงไปแล้ว1เฮ้ยผมโดนไหนวะ ไว้ก่อน เฮ้ยผมยังไม่เห็นทีมนู้นเลยอะ โอ้โหล่วงเลยฮะ เรียบร้อยฮะ น่าแหก เอือ enjoy ครับผม enjoy ครับผมน่าแหกหรือ
This is nothing to worry about.
ทีเสิร์ต ไหมนี่ดีกว่า
I always have a backup plan.
AN 94 N94 ปืนประจำตระกูล ผมว่าไหวปืนจะตั้ง ลิ้นพัน ปืนประจำตระกูลผมโคตรแรงปืนประจำตระกูล ช่ำชองแหละปืนเนี้ย บอกตรง ไหวไม่ไหวไม่รู้แต่บอกไหวไว้ก่อนโอเคปะ โอ้เต็มคาราเบลเลยฮะ โอ้เขายิงผมล่วงเลย เวอร์ โดนหัวเหรอ ไม่นะ ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนครับ เรียบร้อยครับ enjoy ครับผม สวยเพื่อน อะไรวะน่ะ ยังไง ผมว่าตายล่วงทรงนี้ล่วงแน่นอน โอ้โหปืนเสียงน่ารักซะเหลือเกิน เพราะว่าล่วงทรงนี้ล่วง ทรงนี้ล่วงแน่นอน ทรงนี้ยังไงก็ล่วง ทีมผมอะ ยังไงก็ล่วงบอกเลย confirm ไม่มีการเก็บ3เกิดขึ้นในเกมนี้แน่นอน เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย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 อย่าดูถูกอย่าดูหมิ่นเพื่อนผมเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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 มาดิเฮ้ย ไปเวตึงไปเวตึงโอ้ยดูถูกไม่ได้เลยฮะวันนี้เพิ่งบอกว่าไม่มีการเก็บ3เกิดขึ้นแต่เขาก็จะเก็บหมดแล้วนะ ยังไงดีครับดูเชิงกันอยู่เล็กน้อยครับตรงนี้ เบอร์3ของเราตึงๆ ทีมตรงข้ามโยกไปตรงกำแพงด้านข้างนะครับผม ยังไงดีครับณจุดนี้วงบีบแล้วครับรู้สึกว่า position ทีมเราจะดีกว่าแล้วครับแล้วลูดครับโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยเก็บ3ว่าคนดูเฮ้ย ไปเวตึงแล้ว นี่เป็นไงไปเวตึงไปเวตึง โธ่พูดเมื่อกี้ผมเพิ่งบอกว่าไม่มีการเก็บ3เกิดขึ้นแล้วเขาก็เก็บ3ชัวร์ผมไป1ทีนะครับผม ดูถูกไม่ได้เลยครับคนนี้ ตึงเฉย ไปเวตึงกันแล้วอ่ะ น่ากลัวเกิน ไปเวตึงกันแล้วฮะทรงนี้ ยังไงดีฮะ เกมนี้ ทรงจะมาเป็นยังไงก็ตาม เดี๋ยวผมหาจุดยิงก่อนนะ จุดยุทธศาสตร์ อือหือนี่ไงล่วงเลยจุดยุทธศาสตร์ ยังไม่ทันทำห้าอะไรเลยจุดยุทธศาสตร์ล่วงไปแล้วอะ เพราะว่าผมรีบเล่นไป เดี๋ยวดึง เดี๋ยว จุดยุทธศาสตร์เป็นไงล่วงเลยจุดยุทธศาสตร์ อ้าว เรียบร้อยไม่มีการเก็บ4เกิดขึ้นแน่นอนเกมนี้ ผม confirm 100,000,000% ถ้าผมพลาดนะ ลบช่องทิ้งเลย เนี่ยคนเนี้ยไม่เก็บ4แน่นอน ยังไงก็ตายเชื่อผมดิ ไม่มีการผิดพลาดแน่นอนคนนี้ confirm การันตี ไม่มีการหลุด rate แน่นอน นี่ไง ผมบอกแล้ว เป็นไง อะดู
There's nothing to worry about.
ทำไม ก็ซาแล้วกัน
I always have a backup plan.
เป็นซุปเปอร์กัปเปอร์กิชกาย เราจะเล่นยังไงดีเนี่ยให้ชนะทีมนู้นเดี๋ยว ไปทีมนู้นเขา Booyah 3เกมติดเลยว่ะเดี๋ยวเราจะ Booyah 9เกมติด โม้ไปแล้ว1ทีเอาใหม่ ชวบชวบจะวบจะเว็บไปเลยแล้วกันครับวัยรุ่นโปรตุเกสอินโดนีเซียมาเลเซีย เดี๋ยวต้องหาจุดยุทธศาสตร์อีกแล้วจุดยุทธศาสตร์ ขอหาจุดยุทธศาสตร์ก่อนนะ ยังไงดี ไม่มีใครโผล่นะฮะทีมนู้นทีมเรา เดี๋ยวขอหาจุดยุทธศาสตร์แป๊บนึงนะ การันตีเบอร์2ล่วง นั่นไงพูดปุ๊บล่วงปั๊บ ผมนี่มันแบบ น่าจะไปเป็นหมอดูนะตรง การันตีล่วงแล้วหนึ่ง ชาร์จผมเหรอ โอ้โหเพื่อนสวยเป็นไง ต้องหาจุดยุทธศาสตร์ครับทุกคน เนี่ยแหละต้องหาจุดยุทธศาสตร์ เราต้องมีจุดยุทธศาสตร์ครับ ถึงเราจะเฟี้ยวฟ้าวได้ฮะเราต้องมีจุดยุทธศาสตร์ เข้าใจไหมต้องมีจุดยุทธศาสตร์ ไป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  จุดยุทธศาสตร์ครับ มันวิ่งไปโน่นแล้ว ยิงทะลุใบไม้นี่เป็นไงยิงทะลุใบไม้ ไงเจ๊ผมยิงทะลุใบไม้ไปทีหนึ่งงงเลย โอ้โหรัวนัวฮะ หน้าเราตัวหนึ่ง นี่หัวหมวกหลุดไปแล้ว นี่ไงจุดยุทธศาสตร์ เจอจุดยุทธศาสตร์ไปทีหนึ่ง DPDX2 จุดยุทธศาสตร์ครับทุกคน หาจุดยุทธศาสตร์ บทเรียนที่2หาจุดยุทธศาสตร์ครับ และเราจะมีชัยไปกว่าครึ่ง Amazing Chicago จิ้วจิ้ว ทำไม ฉันต้องการอะไร แกก็ดูดีฉันต้องการสิ่งใด ข้างบนตัวหนึ่ง ข้าจะมีขวามานั่นไง จุดยุทธศาสตร์ครับ เจ็บครับจุดยุทธศาสตร์ กล็อกก็แก๊กครับปืนเรา ใช่ไหมครับ เราเป็นดิจิตอล จุดยุทธศาสตร์เพื่อนสวย จุดยุทธศาสตร์หน้าเรา จัด นี่ไงจุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์ บูย่าไปหนึ่งทีครับ นี่ จุดยุทธศาสตร์ ไปเวตึงเลย โอเคครับคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ก็ยังไงเราก็ติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับว่าจะยิ้มหน้าไปเดี๋ยว ไวไปเปล่าวะ ไม่ไวหรอก อย่าลืมคอมเมนต์อะไรก็ได้หนึ่งอย่างนึงไปเลย